นี่ ห้าสี่สามสอง อ่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะอ่ะอ่าทุกคนเอามาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ <laughs> เอาเลยทุกคนวันนี้นะครับผมนายมะตูมนะครับจะพาทุกคนมาเปลี่ยนท่อบัก ซี เอฟ นะครับผมฟึบนี่โพไซดอนนะฮะทุกคนนี่ ก่อนอื่นนะครับฝากติดตาม YouTube นายมะตูมนะครับ TikTok นายมะตูมนะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Facebook นายมะตูม เอฟ ซี มันคือฝากหลายเถอะวะเออนั่นแหละเข้าไปดูเอาแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาวันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อบัก ซี เอฟ กันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะฮะเดี๋ยวรถมารถมาครับ รถมาครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับ โอเค มาทุกคน อะไรนะ เฮียเฮียพูดเลยได้ยิน
เอ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่พื้นที่สามร้อย สี่ร้อยตารางวาของนายมะตูมเองนะครับไม่ใช่นะครับผมก็เมื่อกี้ที่ เมื่อกี้ที่เขาขับรถไปเขามาไหว้เจ้าของที่เขานะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่ที่บ่อเกลือที่
สมุทรสงคราม
แจ๋วนะ
ติดกับสนาม เทพนคร
สนามเทพนครเก่าเนาะ
บีเลสบีเลส
อ่าบีเลสบีเลสอ่าก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ นายมะตูมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนท่อใบนี้กันนะทุกคนแล้วผมจะพาทุกคนไปแว้นในสนามเทพนครเก่าหรือ
บีเลส
บีเลสนะฮะทุกคนอ่ามาก็ตอนนี้รถจะเข้าออกเยอะนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยมาตากล้องตามมาเลยครับ วันนี้เราได้ตากล้องต้องขอบคุณมากเลยเพื่อนผมนะเฮียบอมนะทุกคนต้องขอบคุณมากเลยนะทุกคน ถ้าภาพสั่นๆหน่อยโทษเฮียคนเดียวนะอย่าโทษผมนะ <laughs> มา เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมก่อนนะทุกคน อ่าเสียงก็จะประมาณนี้ อ่า อ่าโอเค อ่าประมาณนี้ เสียงเสียงจะประมาณนี้ทุกคน รถรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เข้าออกของรถบรรทุกหนักนะทุกคนนะเออมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามีเครื่องมือนะฮะ เรามีเครื่องมือเรามีเครื่องมือ เดี๋ยวทุกคน นี่นะครับ ช่องผมนายมะตูมนะฮะเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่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  นี่นะฮะ นายมะตูมนะ ตอนนี้โฆษณาสปอนเซอร์ยังไม่เข้าก็เอาเอาแค่นี้ไปก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวค่อยค่อยทำนะเออ
ไปก็จะเข้าแล้ว
โอเคนะมา ท่อน้ำใจ มาเดี๋ยวเรามามาเปลี่ยนกันเลยนะเราเราเราไม่พูดเยอะแล้วนะทุกคน มามามาใกล้เลยตากล้องนะมาใกล้เลย นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นสปริงนะทุกคนผมก็จะ ดึงออกนี่ มาแล้ว หนึ่งตัวหนึ่งชิ้น แล้วก็จะขันเบอร์สิบสองนะฮะออก อ่า ท่อใบนี้เป็นท่อ เอส เอ็ม เอฟ นะครับผม ดังดีขับดีแน่น ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราถอดเสร็จแล้วนะทุกคน ไปกัน มาทุกคนก็เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะทุกคน อ่า
อือหือ มันแน่นมาก อือหือ อือหือพระเจ้า ทุกคนมันแน่นมากเลยอะ
อื้อหือมันออกนะฮะ อ่าโอเคออกแล้ว นี่ ท่อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันก็จะมีไส้ข้างในด้วย อ่ามีไส้ข้างในด้วยนะฮะ มา เราจะเก็บท่อไปนี้ไว้นะฮะ
โยนทิ้ง
ฮะ
โยนทิ้งไปเลย
เดี๋ยวมึงทิ้งกันเลยเหรอไม่ให้เก็บไว้เหรอเฮีย
ใส่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว นู่นอยู่นู่น ไปนู่น มา เดี๋ยวเรามาเอาท่อใบใหม่เราเลยนะฮะตากล้องบอกทิ้งไปเลยนะฮะ เอาจริงนะเฮียสสปอนเซอร์เขาจะจ่ายให้อยู่นะ เฮีย ค่อยยิ่งไม่ค่อยมีเงินแล้วตอนนี้นะ นี่นะเดี๋ยวเราจะใช้ แผ่นกันความร้อนนะทุกคนอ่า สวมไว้แบบนี้นะฮะ เราเราเราจะสวมไว้ประมาณนี้ นี่ อ่า นี่นะทุกคนนี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มา ก็สวัสดีทุกคนแหละครับที่เข้าออกเนี่ยนะก็คือเขาน่าจะเป็นเจ้าของที่ที่นี่แหละครับทุกคน มา แน่น อ่ะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะฮะทุกคนมามามา มานี่ผมผมมีอันนี้ไว้ด้วย ผมจะรู้ได้ไงว่าลมมันออกเอาทุกคนลมมันแรงขนาดนี้เอาทุกคนดู ต้องต้องต้องบังอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยทุกคนเห็นไหม เออมามาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆมาฟังเสียงกันนะทุกคน ห้าสี่สามสอง อ่านี่นี่เห็นไหมนี่ อ้า หูดับ เฮ้ย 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 เอ๊ะ เห็นทุกคนเห็นไหม ออกกันนี่ นี่เอาทุกคนเห็นไหมมาไม้ใกล้ไม้ใกล้ ไม้ใกล้ เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ออกกันนี่ ออกออกออก นี่ก็ออกกันทุกคน เห็นไหมนี่ เป็นไงล่ะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาขับให้ทุกคนดูนะทุกคน โอ้ โอ้ ทุกคน ท่อมันละลายว่ะ
เอาไม่อยู่
ทุกคน <laughs> ท่อมันละลายว่ะเอายังไงวะ มันร้อนอ่ะทุกคนอืมแต่ทุกคนได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะรัดผมจะรัดท่อไว้ก่อน รัดท่อไว้เดี๋ยวเราจะยึดท่อนะฮะเข้ากับรถ ไม่ให้มันร่วงนะทุกคน ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube นายมะตูมด้วยนะทุกคนก็ดูสิงอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจับไว้นะฝากติดตามช่อง YouTube นายมะตูมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอบสวัสดีครับไปเดี๋ยวผมรัดท่อก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะทุกคน ไปกัน ฮะ
เอาเอาคลิปหรือเอารูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วชิ้นอื่นไปไหนหมดอะ ฮะ ไม่รู้
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ทุกคน